รุ่นเที่ยวป่าโอเพ่นครับ เปิดมาก็ คันแรกเลยครับ น้องโน ธนวัฒน์นานากุล จากทีม Edit by พีระนะครับ เปิดตากล้องมาก็ น้องโนก็จมอยู่ในบ่อไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอากาศของในสนามเนี่ยค่อนข้างร้อนจริงๆครับ เพราะฉะนั้นตากล้องคนเดียวเนี่ยถ่ายทั้งวันเนี่ยคงไม่ไหว ก็เลยต้องถ่ายบ้างหยุดบ้าง เพราะนั้นก็รถหลายคันเนี่ยเราก็เสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้ถ่าย น้องโนถ้ามีคนว่างก็ถ้าพอเป็นเรื่องตากล้องก็ มาช่วยจับกล้องถ่ายบ้างก็ดี ผัดกันถ่ายเนี่ยได้มีคลิปเยอะๆนะครับ น้องโนนี่ยังหนุ่มยังแน่นเด็กวัยรุ่นไฟแรงครับยังมีอนาคตเนี่ยลุ่มลุ่มหล่ออีกตั้งหากครับ ข้างสนามเนี่ยผมเห็นมีอยู่สองคันนะครับที่สาวๆนี่กรี๊ดกราดกันนะฮะก็คือน้องโนคันนี้นั่นแหละครับ แล้วอีกคันหนึ่งก็คือ อ่าคุณนุนะฮะจากชักไว้ฮะเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวก็จะมีในคลิปต่อไปครับ ต่อไปครับรถผมเองครับนัดหนึ่งศูนย์หกฮะออกตัวมาก็ พอได้ครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มขับจริงๆจังๆก็คือสนามเนี่ยเป็นสนามแรกนะครับ ก่อนที่สนามปลวกแดงก็ยังไม่ได้ใช้ทักษะอะไร สนามนี้ก็ได้ขับเต็มๆเลยครับ ทั้งหมด สิบสาม เอส เอส เนี่ยก็ถือว่าได้ฝึก ขับคันนี้ได้เยอะทีเดียวครับ ก็แน่นอนครับ รู้ตัวครับว่าต้องวิ่งแน่นอนครับ ถึง ปากบ่อเราก็จอดรถเลยนะครับ เนเราก็ไม่ต้อง อธิบายกันแล้วครับ รู้ชะตาเลยครับ คว้าสลิงได้ก็วิ่งแจ้นไปที่จุดที่จะผูกสลิงเลยครับ แล้วก็ ลงวินครับ แน่นอนครับก็ รถเราก็ เตี้ยนะครับ เพราะนั้นจะสู้มาเนี่ยก็คงยาก การใช้วินก็คือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ ใน เอส เอส นี้หรือบ่อนี้ ก็ค่อยๆวิ่งขึ้นไปครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยท่วมฝากระโปรงเลยครับ เราก็เองลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเครื่องจะดับหรือเปล่า แต่ก็โชคดีที่เครื่องไม่ดับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปก็เสียเวลาไปบ้างนะครับ คงจะต้องใช้เวลาอีกหลายสนามทีเดียวครับ กว่าจะคุ้นเคยกับ รถคันนี้นะครับ วิ่งขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ ปั่นต่อไปจุดฟินิชครับ ก็ เวลาพอได้ครับ ไม่ถึงก็ดีมากครับพอใช้ได้ครับสำหรับในสำหรับ เอส เอส นี้ ก็ยังคะแนนก็ยังตามเข้าไปอยู่ฮะ คันต่อไปครับก็คือลุงหมุย เบอร์ สี่สิบแปด ครับ พงศักดิ์ใจขว้างจากทีม ยี่สิบสอง โนโลบัสทีมนะครับ ลุงหมุยนี่แกมีธุรกิจเกี่ยวกับ ขนส่งฮะ ก็เลยเรียกว่าลุงหมุยกันครับ หรือหรือธุรกิจที่ของเขาก็ชื่อก็คือ ลุงหมุยขนส่งนั่นเองนะครับ ขับมาก็สะบัดครับ คันนี้จริงๆเดิมๆก็คือเป็นปีกนกนะครับ ไม่มีเบรกมือไม่มีอะไรเลยครับก็พยายามที่จะเข้าโค้งให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ต้องโค้งเยอะๆเนี่ยลุงหมุยก็แกก็จะเสียเปรียบอะแต่ทุกอย่างลุงหมุย บอกว่าอยู่ที่ใจครับ นะสู้ทุกอย่างครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของรถที่ไม่มีเบรกมือแต่ว่าอาศัยความพลิ้วของรถนะครับที่พอจะ ไปสู้เขาได้ลงมาบอกก็วินเลยครับก็วินเพลาครับ แน่นอนฮะเรื่องของวินเพลานี่ก็มันมักจะต้องติดตะกุกตะกักบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของวินเพลานะครับเพราะฉะนั้นเนเนี่ยต้องเป็นคนสำคัญมากเลยครับที่จะช่วยบอก ผู้ขับได้ว่าเออวินเนี่ยเข้าหรือยังหรือยังไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจกันแล้วเนี่ยช้าแน่นอนครับ กว่าจะขึ้นขึ้นมาได้เนี่ยก็เล่นเอาทั้งเนทั้งคนขับทั้งกองเชียร์ด้านข้างเนี่ยใจหายใจคว่ำกันไป ตามๆกันครับก็ขึ้นมาได้เรียบร้อย นะฮะก็เข้าจุด finish ไปเช่นกันครับ ไปเป็นรุ่น Super Open นะฮะหรือว่า Open รถการ์ตูนนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับรถที่เป็นรุ่นเที่ยวป่าที่ถ่ายน้อยนะครับเพราะว่า เอ่อเรื่องของตากล้องครับถ่ายไม่ไหวจริงๆครับ คันแรกเนี่ยครับเบอร์สามสิบห้าครับก็คือประวิทย์จันทร์พฤกษาจากทีม เอ อาร์ บี ส่งเข้าประกวดครับ บอแรกที่สักครู่มานี่นะครับก็เป็นหลุมเอียงหลุมสลับแล้วก็มาเจอหลุม เอ่อเขาเรียกหลุมไอ้เข้นะฮะทาง ทางนักแข่งเขาเรียกหรือว่าทางสนามเขาเรียกว่าหลุมไอ้เข้ เป็นหลุมดัก เอ่อเก้าสิบองศาเลยครับคือขวางทางเลยครับหรือว่าไอ้เข้ขวางคลองเนี่ยนะครับ หลุมแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากครับโอกาสที่จะสู้ขึ้นไปได้เนี่ยยากมากครับถ้าสู้โอกาสที่รถจะพังได้นะครับ ยี่สิบห้าครับชัยรัตน์คำพึ่งครับหลุมนี้แหละครับหลุมสลับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเห็นไหมกระโดกกระเดกขึ้นก็เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับรถเริ่มจะเอียงซ้ายเอียงขวาหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะฉะนั้นหลังๆนี้จะยากขึ้นเรื่อยๆครับชัยรัตน์นี่ลงบ่อหลุมไอ้เข้ฝังทองนี่สู้เลยครับเอ่อเมื่อเทียบกับคันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาก็สู้ไปเลยครับ ก็ดูต่อว่าเขาจะสู้ต่อไปนะหลุมแรกผ่านไปได้นะครับสำหรับชัยรัตน์คำพึ่งเนี่ยนะครับ ก็ดูจะสู้หรือว่าจะวินครับเขาจะเลือกทางไหนครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยสังเกตว่าชัยรัตน์เนี่ยเป็นมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะครับก็ สรุปแล้วก็เลือกวินครับก็คือต้องเก็บรถครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลาย เอส ครับมันเป็น เอส เอส ช่วงเช้าของวันเสาร์เองครับยังต้องมีแข่งกันวันอาทิตย์อีกสุดท้ายเนี่ยชัยรัตน์ชัยรัตน์คำพึ่งเนี่ยก็เลือกที่จะวินมากกว่าครับซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็วินขึ้นไปเรียบร้อยครับกองเชียร์เยอะจริงๆครับสำหรับรุ่น การ์ตูนหรือว่ารุ่นเที่ยวป่าเนี่ยนะครับก็ ยี่สิบแปด ครับ อภิเดชชูประดิษฐ์นะครับ จากทีม เอ อาร์ บี เต้นเต้นร่วมใจนะครับ ก็ผ่านหลุมเอียงหลุมสลับมาได้ครับก็มาเจอหลุมไอ้เข้ฝังคลองเหมือนกันครับ ดูว่าจะสู้เลยหรือว่าจะดูอาการแล้วสู้ครับ นั่นไงฮะ สู้จริงๆ แล้วก็โดดขึ้นมาเลยครับ แล้วยังไงฮะ หลุมที่สอง มีหลุมไอ้เข้ทั้งหมดเนี่ยนะสามหลุมนะครับ ก็หลุมแรกก็ผ่านได้ แต่หลุมที่สองนี่ไม่สู้แล้วครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ต้องรักษารถนะครับ เพราะว่าหลุมไอ้เข้เนี่ยกินกินกินยางฮะโทษนะกินรถนะฮะ โอกาสที่รถจะพังเนี่ยค่อนข้างสูง ก็วินขึ้นไปตามระเบียบครับ ไม่วินไม่ได้นะครับอย่างอาการอย่างนี้เนี่ยฮะค่อนข้างเสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เพราะยังเหลืออีกหลาย เอส จริงๆ ก็วินขึ้นถึงจุด finish เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเบอร์ ยี่สิบแปด นะครับ อภิเดชชูประดิษฐ์นะครับ จากทีม เอ อาร์ บี ครับ ประเทศไทย เดี๋ยวหลังจากรับชมรุ่น Open การ์ตูนไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเที่ยวป่า Open ต่อเลยครับ สังเกตนะท่านผู้ชมเนี่ยจะอยู่กันรอบ ชิดขอบสนามกันเลยทีเดียว เพราะว่า ค่อนข้างจะสนุกครับ ใน ในรุ่นในรุ่นของการ์ตูนเนี่ยนะครับ ในรุ่นต่อมาครับผมเออโทษนะใน ในคันต่อมาครับ มาถึงหลุมไอ้เข้ฝังคลองอีกแล้วครับ ตั้งลำก่อนครับ แล้วก็ วนซ้ายเพื่อตั้งแต่งตัวแต่งองค์ให้ตรง นะครับ แล้วก็ทำไงครับ จะวินหรือจะสู้ครับ อ่า แบบนี้ท่าทางจะสู้นะครับ ถ้าเนไม่ลงอย่างนี้เนี่ยนะครับ คงปั่นสู้ครับยิงล็อกแม่ก็โดดเลยครับ ล้อลอยเลยครับ แล้วหลุมต่อมานะครับ เป็นอย่างไรจะสู้หรือจะวินครับ จริงๆหลุมแรกเนี่ยครับของไอ้เจ้าไอ้เข้ฝางคลองเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเตี้ยลงเตี้ยลงส่วนใหญ่หลุมแรกก็จะสู้แล้วครับ หลังจากสู้แล้วเนี่ยนะครับ มาถึงหลุมที่สองเนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ก็จะต้องวินนะครับ เพราะว่าอ้าวอ้าวหล่นไม่ได้หลุมเลยครับ ความรีบครับนั่นนะครับนั่นแหละคือ คือความตั้งใจของนักแข่งรถทุกคันเนี่ยก็คือ ตั้งใจที่จะเอาชนะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็ แต่ละคันเนี่ยก็จะมีน้ำใจเป็นนักกีฬา นะครับ ดูดิครับ ลักษณะการวิ่งเนี่ยนะฮะ แบงค์ชนแบงค์ครับ ล้อเนี่ยจะงัดอยู่กับ กำแพงของดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสวินเนี่ยจะยากขึ้นไปอีก ซิซีรวิทย์มูเล่ครับ จากทีม พี ที ที เปียกระยองครับ ก็ มาต่อท้ายกันเลยครับผม แม่ผมชอบใจ ผู้จัดการทีม ของศิริวิทย์มูริจริงๆครับ เสียงดังฟังชัดมากเลยครับ คนเดียวเลยครับเสียงนี่โอ้โหถ้าผมได้อย่างนี้สักคันหนึ่งเออถ้าคนนึงนะครับ แจ๋วเลยครับ ฟังเสียงดังฟังชัดเกาะติดอยู่ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ วินขึ้นไปครับสำหรับเบอร์ ยี่สิบเก้า สี่และวิทย์มูริ ครอบครัวนักแข่งมีชื่อทุกคนเลยครับสำหรับตระกูลมูริ อ้าวใครแล้วครับน่ะติดไปแล้วครับ อ๋อคุณสุพจน์โสพลวิวัฒน์กุลอองครับ ติดไปเรียบร้อยแล้วก็วินขึ้นมาได้ เริ่มแล้วครับแสดงว่าหลุมสลับตรงนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วครับเริ่มลึกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ก็มาถึงจุดนี้ก็หลุมไม่แค่ฝังทอง ก็วินต่อเลยครับ ดึงสลิงได้เลยครับก็ลงไปในหลุมที่หนึ่งก็ วินเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลากันเยอะ นะฮะ หลังจากนี้ผมว่าหลุมไอ้เจ้าไอ้เจ้าเข้ ฝังคลองเนี่ยนะครับ หลุมแรกๆอาจจะ เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงของหลุมไอ้เข้ฝังคลองทั้งหมดสามหลุมเนี่ยนะครับ แต่ว่าเจ้าหลุมสลับตรงโน้นนะฮะก่อนที่จะถึง ไอ้หลุมตะเข้ฝางคลองเนี่ยนะครับจะลึกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งคันหลังๆเนี่ยก็จะลำบากขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ มาชมกันคันต่อไปกันแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องด้วยจะได้เห็นกัน ชัดๆเลยว่าหลุม สลับซ้ายขวาเนี่ยมันลึกขนาดไหนครับก็ยังสู้ขึ้นไปได้นะครับในคัน ถัดจากอ๋องมาเนี่ยนะครับ ก็ยังได้อยู่ครับเพราะว่า เอ่อน่าจะมี air lock นะฮะก็ยังได้อยู่ จากที่สังเกตของอ๋องแล้วเนี่ยดูแล้วไม่น่ามี air lock หรือมีอาจจะใช้งานไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะแต่เห็นล้อไม่หมุน ก็มาลง หลุมตะเข้ฝังคลองนะครับมุมกล้องอีกมุมหนึ่งครับจะอยู่ฝั่งซ้ายของ รถนะฮะก็คือฝั่งคนขับ ก็ ทำไงฮะสู้หรือวินครับวินนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆคือถ้าวินเนี่ยยังไงก็ขึ้นแน่นอนครับรถแล้วก็ไม่ไม่รถไม่ช้ำด้วยครับ ก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าสู้ก็ผมว่าไม่เกิน ไม่น่าเกินสองหลุมฮะที่จะผ่านไปได้ นะครับ แต่ก็ไม่แน่ฮะอาจจะมีคนทำได้ก็ได้ครับ คันต่อมาครับผม สมโพธิยวดยิ่งครับเป็นคันถัดต่อมาเนี่ยนะครับ ก็ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ไฮวินนะครับวินดีวินคุณภาพเนี่ยนะครับแล้วก็เว็บป่าไม้ไทยที่ให้ งบสนับสนุนในการถ่ายทำวิดีโอเพื่อ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยครับออฟโรด ได้รับชมการ ถ่ายทอดภาพคลิปเสียงแบบนี้มาดูเป็นต้นแบบนะเผื่อท่านที่ต้องการจะเล่น ออฟโรด รถแข่งรถอะไรพวกนี้นะฮะก็จะได้เป็นต้นแบบในการที่จะ สร้างรถหรือว่าการขับรถเนี่ยจะได้ดูรุ่นพี่ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้จัดทำสนามนะฮะกรรมการสนามทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากหนังสือ Off-Road Magazine เนี่ยนะครับที่ เข้ามาช่วยจัดการแม่งานทั้งหมด และต้องขอบคุณพิเศษเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเจ้าภาพศรีราชาออฟโรดเนี่ยนะครับที่เข้ามา เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับ ถัดต่อมาฮะจิวเล็กครับเสื้อสีชมพูครับ ก็เริ่มวิ่งกันไปตามระเบียบครับหลุมนี้ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ตรงข้ามเจ้าหลุมสลับเนี่ย ขอโทษนะจะหลุมตะเข้เนี่ย ก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งท้ายๆนี่ก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเหลี่ยมในการที่จะ ลงไปเนี่ยฮะ แบงค์ที่รับกับล้อเนี่ยจะเตี้ยลงเรื่อยๆก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆแต่หลุมสลับตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหม วินนี่ใช้สมอบกยังจับไม่อยู่เลยครับแมนเน่นี่นั่งเซ็งเลยครับทำยังไงดีแล้วก็ ทำไงฮะย้ายนะคือการใช้สมอบกเนี่ยถ้าจิกแล้วไม่อยู่เนี่ยครับดินตรงบริเวณนี้นะครับเป็นดินร่วนซุย ทรายผสมดินเพราะฉะนั้นเนี่ยสมอบกเนี่ยจะจับไม่ค่อยอยู่ ก็เลยย้ายมุมแล้วก็วินขึ้นมาได้ครับสำหรับจิวเล็กเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องเก็บสลิงแล้วครับ ไปต่อเลยครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับรับชมกันให้จุใจ ไปเลยครับก็ตั้งใจว่าจะให้หมดไปเลยนะครับสำหรับ เอส เอส นี้เนี่ยในรุ่นของการ์ตูน เดี๋ยวในคลิปต่อไปนี่นะครับผมก็จะ ให้ชมรุ่นเที่ยวป่าโอเพ่นกันแบบจุใจเลยครับคลิปนี้ก็ ทีแรกเลยว่าจะตัดว่าจะไม่ให้เกินสักห้าหรือหกนาทีแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าจะได้ต่อเนื่องกันแล้วชมกันแบบเต็มๆเลยฮะ ว่า ให้หมด เอส เอส ไปเลยครับแล้วเราก็จะไปรุ่นเที่ยวป่า โอเพ่นเลยครับเที่ยวป่าโอทั่วไปก็คงจะไม่มีคลิปนะฮะ เพราะว่าตากล้องคนเดียวนี่ก็รวมทั้งต้องมาดูแลรถด้วยเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ ก็ ในคลิปนี้ก็ขออนุญาต พี่น้องเพื่อนๆพี่น้องออฟโรดทุกท่าน ฝาก การ รับชมกันเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวรับติดตามในคลิปต่อไปครับผม